ของฟรีผู้ชายที่ไหนเขาก็ชอบทั้งนั้นล่ะ <laughs> โอ้ เรื่องราวนี้นะเกิดขึ้น น้องสาวท่านนี้ <coughs> เธอมาเล่าให้ฟังนะคะ เธอแต่งงานกับหนุ่มอังกฤษนะมาได้ห้าปี แล้วทีนี้ในช่วงห้าปีที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษ เธอก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆอังกฤษนะคะ ในอังกฤษเพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะ บางคนก็โสดนะคะ บางคนก็มาทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ ก็ไปมาหาสู่กันนะคะ มาบ้านเธอมั่งสลับไปบ้านเพื่อนมั่ง ไปจอยกันในเมืองมั่งนู่นนี่นั่นนะคะ คบกันไปคบกันมา แล้วทีนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ สามีก็สนิทกับบรรดาเพื่อนๆของเธอ บางทีก็ไปจอย จอยด้วยกัน บางทีสามีก็อยู่บ้านหรืออะไรเงี้ย เวลาเพื่อนมาที่บ้านสามีก็มาจอย ลูกๆก็มาจอยด้วยกัน เรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่า <coughs> เธอจับได้ว่า สามีโอนเงินไปให้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งเป็นสาวโสดนะคะ สาวโสด เอ่อ เลิกลากันกับสามีคนอังกฤษนะคะ <coughs> แล้วหลังจากนั้น เธอก็เลยถามสามีว่าทำไมคุณถึงโอนเงินไปให้เพื่อนฉัน คือมัน มันก็เยอะนะคะ มันก็เป็นเงิน สองแสน สามแสน ก็ ก็เยอะอยู่นะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เพื่อนคุณมายืมเงินฉัน เธอบอกว่าเธอจะไปส่งเงินให้ทางบ้าน เพราะว่าพ่อเธอป่วยนะคะ ซึ่งก็ไม่กล้าบอกเธอ เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนมาก แล้วก็มาขอยืมเขานะคะ ซึ่งยืมมาได้ประมาณเกือบปีแล้ว แต่ก็ไม่มีการส่งคืนนะคะ คือสามีบอกว่าเพื่อนจะผ่อนใช้ทุกเดือนเดือนละห้าร้อย ห้าร้อยปอนด์นะคะ ก็เป็นเงินประมาณหมื่นกว่า สองหมื่นนี่แหละ <coughs> หลังจากนั้นเธอก็โทรเรียกเพื่อนมาโดยไม่บอกอะไรนะ เพื่อนก็มาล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 า เธอก็เลยมานั่งจับมาคุยกัน บอกสามีอย่าเพิ่งพูด เธอก็เลย <coughs> ถามเพื่อนนะคะว่า มึงยืมเงินผัวกูเหรอ เพื่อนก็เลยเปล่า จะยืมทำไม กูได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เธอก็เลยบอกว่าถามอีกทีนึง มึงได้ยืมเพื่อน เออเงินผัวกูไหม บอกไม่ได้ยืม ก็เลย เธอก็เลยเอาเอกสาร การโอนเงิน เอาสลิปเงินเดือน สลิปการโอนเงินให้ดู ก็เลยบอก อ้าว มึงรู้แล้วเหรอ ก็คือ อ่า กูจะไปทำนู่นนี่นั่น คือไม่พูดเกี่ยวกับการป่วยของพ่อเลยนะคะ จะไปทำนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ไปใช้หนี้บ้าง คือสองคนตอบไม่ตรงกันแล้วนะคะ ขออภัยนะคะ คือป้าแก้วเป็นหวัดยังไม่หายนะคะ แล้วทีนี้ สามี ก็เลย อึดอัดนะคะ ก็เลยยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับเพื่อนจริง แล้วเพื่อนแบล็กเมลนะคะ แบล็กเมลสามีว่าจะนำเรื่องนี้มาบอกเธอ ด้วยเงินจำนวนนี้นะคะ เธอก็ตกใจมาก อ้าว โจรนี่หว่า มาใน คราบของมิตรนี่หว่านะคะ เธอก็เลยบอกสามีว่า ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เราไปแจ้งความ ถ้าหล่อนไม่คืนเงินจำนวนนี้มาให้เรา เราไปแจ้งความกันนะคะ เพื่อนก็ขอร้องนู่นนี่นั่นนะคะ ในที่สุดเธอก็บอกว่าเธอจะผ่อนคืนนะคะ เดือนละพันปอนด์ ซึ่งไม่รู้ละว่าจะหามาจากไหน คือต้องคืนให้เธอภายในหกเดือนนะ หกเดือนหรือเจ็ดเดือนอะไรก็ตามแต่จะพันปอนด์หรือพันกว่าก็ตาม คือภายใน หกเจ็ดเดือนเนี่ย ต้องใช้คืนให้หมด จะไปยืมมาจะไปกู้จะไปอะไรมาไม่สนใจ ไม่งั้นจะไปแจ้งความนะคะ ซึ่ง เธอก็ระหว่างที่พูดคุยกันนะคะ ก็อัดคลิปไว้นะคะ เธออัดคลิปไว้โดยที่สามีแล้วก็เพื่อนก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ในที่สุดเพื่อนก็ใช้เงิน คืนให้หมดนะคะ แล้วก็ไปป่าวประกาศว่าเธอ <coughs> เป็นคนใหม่ดีนะคะ เป็นนู่นนี่นั่น เธอก็ไม่สนใจนะคะ ตัดขาดเพื่อนเลย แล้วก็เพื่อนในกลุ่มก็เลยมาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็เลยเล่า <coughs> เล่าปะนะ เล่าทุกอย่างให้ฟัง เพื่อนคนนั้นนะคะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็เลยโดนระเหตุออกจากกลุ่มนี้ ซึ่งหล่อนก็ไม่มายนะคะ หล่อนก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น โดยที่ ไปสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา แล้วก็มาหาว่ากลุ่มพวกเราเนี่ย ไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่ง เพื่อนๆแต่ละคนก็ไม่สนใจนะคะ เพื่อนๆที่เหลือก็คือเขามีผัว กันหมดแล้วนะคะ ก็ไม่สนใจ แล้วทีนี้สามีก็ขอโทษ แล้วก็จะปรับปรุงตัวจะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะคะ ซึ่งถามว่าเธอให้อภัยไหม ก็ ก็ ก็ต้องให้อภัยนะคะ คือ ของฟรีนะคะ ใครจะไม่อยากได้ แต่ในเมื่อลองไปแล้วเกิดเป็น เป็น เป็นหนามนะคะ กลับมาทิ่มแทงตัวเอง ก็น่าสมน้ำหน้าสามีนะคะ ทีนี้ในทุกๆ ทุกๆเดือนนะคะ เงินเข้าเงินออก สามีจะให้เธอจัดการเงินทั้งหมดเลย เขา เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินนะคะ บัตร เอ ที เอ็ม หรืออะไรก็ตามแต่ หรือแม้แต่ออนไลน์นะคะ เขาก็ให้เธอจัดการทุกอย่าง ซึ่ง ถามว่ามัน มันเป็นแผลในใจไหม บาดแผลในใจก็เป็น แต่ว่ามันก็ต้องให้อภัยกับสามี แล้วก็ต้อง ก้าวข้าม แล้วก็ไปต่อให้ได้นะคะ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่า อย่าพยายามให้เพื่อน กับสามีสนิทชิดเชื้อกันมาก คือสามีใครไม่เป็นก็แล้วไป แต่นะคะ น้ำตาลใกล้มด อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อย่าปล่อยให้เขาสนิทสนมกันมากนะคะ ป้าแก้วก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง มันก็มีทุกรูปแบบมันเนาะ เออ อ่ะ คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร หรือว่าคุณเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้ หรือเพื่อนคุณเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้นะคะ คนไทยในต่างแดนหักหลังกันเองนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ป้าแก้วจะเข้าไปในเมืองอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะเข้าไปในเมืองบ่อย เอ่อ เมื่อวัน สองสามวันก่อนก็ ก็ไป fish and chips นะคะ เอ่อ วันนี้ก็จะไปอีก ป้าแก้วติดใจ fish and chips ที่นี่ แล้วก็ onion ring นะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ หัวหอม หอมหัวใหญ่นะคะ ทอด อร่อยมากนะคะ คือขึ้นชื่อที่สุดในเมืองฮัดเดอร์สฟิลด์นะคะ ในเมือง เอาละค่ะ ไปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ